มาทานข้าวเย็นกันนะครับ เย็นนี้ทานอะไร ลม ถือเอาแล้วกันนะ ทักทายกันยามเย็น แสงไฟ ที่มาของเขา หยอดน้ำข้าวต้ม นี่ครับ กินข้าวต้ม อยากกินอะไรที่มันย่อยง่ายๆครับ เย็นนี้ใครกินอะไรบ้าง
เกาเหลาพิเศษช้อนเปล่าถ้วย
กินอะไรกันบ้างครับ มาทักทายกันได้นะ
โต๊ะ หนึ่งละ
แสงไฟเนาะ งานเข้าหน้า ทักทายกัน ไม่ได้ไลฟ์ทาง YouTube นานแล้ว ช่องจะร้างแล้วมั้งนี่ คลิปก็ไม่ได้ลง ยาวนานมากๆ
เชิญเลยครับ ก๋วยจั๊บถุงหนึ่งไข่พะโล้ใบหนึ่งเหล้าหนึ่ง ด้านในครับเชิญเลยครับ
ภาพในฝัน
เอาตัวว่างนั่งได้เลยจ้ะเชิญเลยครับ
ไกลแสนไกล สวัสดีครับ มาทักทายกันตอนเย็น ใครที่ เลิกงานแล้วก็มา ทานข้าวกัน ข้าวต้มครับ ข้าวต้มหมูสับ ถ้าทำงานแต่ละวันก็อาจจะเหนื่อยเนาะ เหนื่อยแล้วก็ หาทางออกหรือทางฮีลใจให้ตัวเองในแต่ละวัน
ด้านในครับเชิญเลยครับ
อย่างผมถ้า
เอาตัวว่างนั่งได้เลยจ้ะ
เลิกกลับจากงานมาก็มานั่งพักสักนิดนึง
หมูแดงหมูกรอบก๋วยจั๊บครับเชิญเลยครับ
แล้วก็นั่งทำ
ทานข้าวทานก๋วยจั๊บครับเชิญเลยครับ
คลิปทำอะไรเงี้ย ทำอะไรที่ตัวเองมีความสุข แล้วก็
ด้านในว่างครับเชิญเลยครับ
ทำให้ตัวเองมีความผ่อนคลายก็ถือว่าโอเคทุกอย่างแล้วครับ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ อาจจะแบบบางคนจะแบบดูหนังฟังเพลง ออกกำลังกายบ้าง แต่ว่าช่วงนี้ผมก็ห่างหายจาก การเข้ายิมมาหลายวันแล้วนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เพราะว่า ร่างกายยังไม่ไม่ยังไม่แข็งแรงเต็มร้อยอะตั้งแต่กลับมาจากบ้านครั้งหลังสุดใช่ไหม
เอาตัวว่างนั่งได้เลยจ้ะ หมูแดงหมูกรอบครับเชิญเลยครับ
เหมือนร่างกายมันยังไม่โอเค แล้วแบบเหมือนกับประมาณว่า
ด้านในครับเชิญเลยครับ
ขาก็ไม่ค่อยโอเคตอนหลัง สงสัยก่อนหน้านี้กระโดดเยอะเกิน กระโดดเยอะคราวนี้เหมือนคราวนี้ก็กลับมาจากบ้านใช่ไหมก็เหมือนเป็นไข้บ้างอะไรบ้างร่างกายไม่สมบูรณ์ ขาก็ไม่ค่อยดีก็มาเจ็บอีกนู่นนี่นั่นเป็นหวัดหวัดลงอีกโอ้
เอาเปล่าถ้วย ตัวสาม เชิญเลยครับ
ก็เลยเอา รอให้แบบ
ได้ก๋วยจั๊บพิเศษขอเลือกเยอะ
หายดีก่อนหรือว่าสมบูรณ์กว่านี้ก่อนแล้วค่อย
ตัวสองจั๊บพิเศษเลือกเยอะตัวสอง
แล้วค่อยไปเล่นต่ออะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในยิมในช่วงนี้นะครับ อุ้ยสวัสดีทั้งสิบห้าคนครับ มาเยอะนะเนี่ย ดีใจที่เข้ามาดูกัน ขอบคุณมากๆนะครับเย็นนี้ใครทานข้าวอะไรบ้างแล้วครับ เข้ามาทักทายกันได้ ทานอะไรกันไปบ้างครับ อร่อยไหม ตอนนี้ผมทานข้าวต้ม ข้าวต้มหมูสับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากอยากทานอะไรที่มันง่ายๆดีต่อท้องแล้วก็ไม่ต้อง ย่อยยากมาก กินแล้วก็ ไปนอน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ดูทีวี
เอาตัวว่านั้นได้เลยจ้ะเชิญเลยครับ
ผ่อนคลาย หรือใครมีวิธีการผ่อนคลายแบบอื่นๆดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือที่ชอบหรือทำอะไรที่ตัวเองชอบก็
เอาตัวว่านั้นได้ครับเชิญเลยครับก๋วยจั๊บข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบครับเชิญเลยครับ
ก็ลองทำดูนะครับหาหากิจกรรมทำหลังจาก วันหยุดสุดสัปดาห์
ด้านในว่างครับเชิญเลยครับ
วันศุกร์ตอนเย็นแบบเนี้ย แต่ว่าบางคนก็อาจจะไปเที่ยวเนาะแต่ว่าไปเที่ยวก็ มีสตินะครับ
กระเป๋าถ้วยครับตัวหนึ่ง
อาศัยสติเยอะๆมีสติเดินทางก็
ข้าวถ้วยตัวหนึ่ง
ใช้สติอย่าใช้อารมณ์นำ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่าด้านในครับเชิญเลยครับก๋วยจั๊บข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
อันนี้อันนี้ไม่ได้มามา มาสอนนะแต่หมายถึงว่าแชร์ความรู้สึกแชร์
บะหมี่เกี๊ยวน้ำหมูแดงก๋วยจั๊บเกาเหลาก๋วยจั๊บครับเชิญเลยครับ
แชร์ ความรู้ร่วมกันเนาะเราเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันเราก็ เพื่อนดีก็ต้องเตือนเพื่อนอะไรเงี้ย มองว่าตัวเองดีนะ <chuckles> เพื่อนดีก็ต้องเตือนเพื่อนให้เพื่อนแบบอยากให้เพื่อนมีความปลอดภัยปรารถนาดีต่อเพื่อนอะไรเงี้ย ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นไปเที่ยวเย็นวันศุกร์เนี้ย ดื่มก็เอาพอประมาณ เพราะว่า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ยิ่งใครขับรถเงี้ย
เอาตัวว่านั้นได้เลยจ้ะ
ยิ่งต้องเอาพอประมาณนะ
หมูแดงหมูกรอบก๋วยจั๊บครับเชิญเลยครับ
อย่ากินเยอะอย่าดื่มเยอะเกินไป
ทานข้าวทานก๋วยจั๊บครับเชิญเลยครับ
เพราะว่ายิ่งยิ่งถ้าดื่มเยอะก็ยิ่งจะ ทำให้ มันไม่ปลอดภัยอ่ะ ไม่ปลอดภัยทั้งตัวเองแล้วก็คนที่เดินทาง อยู่บนถนนด้วยกันด้วยอะไรเงี้ย ยิ่งจะไม่
อ่าด้านในครับเชิญเลยครับก๋วยจั๊บครับเชิญเลยครับ
ไม่ปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินทั้งเราแล้วก็คนที่ใช้ชีวิตอยู่บนถนนด้วยกันด้วยนะครับแล้วพอผิดศีลข้อห้าก็คือสุราเมรยะเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เรามีโอกาสที่จะ ผิดข้ออื่นไปอีก เป็นเหตุให้เกิด ผิดพลาดในสิ่งอื่นในศีลห้าข้อที่เป็นเบื้องต้นที่เราต้องปฏิบัติกันเนาะถ้าใครเป็นชาวพุทธเนาะ
ด้านในครับเชิญเลยครับ
เพราะว่าอย่างน้อย อย่างน้อยถ้าเรายังมีสติอยู่อ่ะมันก็สามารถครองสติที่จะไม่ให้ทำ
อาโตว่านั่งได้เลยจ้ะ หมูแดงหมูกรอบก๋วยจั๊บครับเชิญเลยครับ
ผิดพลาดในสิ่งอื่นๆได้ ถ้าขาดสติอ่ะ
ข้าวคากี่ห่อหนึ่งครับโต๊ะห้า
โอเคเห็นไหมหลายๆเคสก็จะแบบ
ข้าวคากี่ห่อหนึ่งโต๊ะห้า
มีความแบบเดี๋ยวเก่งแล้วล่ะเขาเรียกมันน้ำเปลี่ยนนิสัยอะ พอ พอผิดศีลข้อห้าน้ำเปลี่ยนนิสัยใช่ไหมก็จะเริ่มเก่งเริ่ม
เชิญเลยครับ แล้วก็กะเหลาเลือดหมูหนึ่ง
เริ่มปากดีเริ่ม
ข้าวเปล่าสองถ้วย
นั่นนู่นนี่นั่นก็จะเริ่มมี
โต๊ะหก
ความเก่งกล้าสามารถ
กะเหลาเลือดหมูหนึ่งข้าวสองถ้วยโต๊ะหก
ทำให้เกิด ความโมหะโทสะขึ้น ตามข่าวที่เราได้เห็นนะเนาะ
แล้วก็ก๋วยจั๊บหนึ่งครับเสริมสาม
ที่พูดมาทั้งทั้งหมดนี้ไม่ได้แบบ จะ
ก๋วยจั๊บหนึ่งเสริมสาม
อวดเก่งหรืออะไรนะแต่หมายถึงว่าอยากจะเตือนให้ทุกคนอยู่ในความพอดี
ด้านในครับเชิญเลยครับ ด้านในว่างครับเชิญเลยครับ เรามีก๋วยจั๊บข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวกรอบ
อยู่ในความปลอดภัยของตัวเองอะไรเงี้ย เพราะเย็นวันศุกร์ก็จะมีใครหลายๆคนที่ชอบไปเที่ยวเนาะ
บะหมี่เกี๊ยวน้ำหมูแดงก๋วยจั๊บกะเหลาก๋วยจั๊บข้าวเปล่าครับเชิญเลยครับ
เที่ยวก็อยู่ในความ
ด้านในว่างครับเชิญเลยครับ
พอดีอยู่ในความเน้นความปลอดภัยมากที่สุดอะไรเงี้ย นะครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวกันกินข้าวต้มนะครับ นี่แหละที่มาของคำว่าหยอดน้ำข้าวต้ม
ด้านในครับเชิญเลยครับ
ไม่อยากกินอะไรแบบหนักๆไงอยากกินอะไรที่มันเบาๆแล้วแบบย่อยง่าย ร้านเนี่ยร้านที่มากินประจำร้าน ก๋วยจั๊บเจ๊แดงตรง ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใครผ่านมาก็น่าจะเคยมาทานนะเนาะ
แล้วก็กะเหลามะนาวตับข้าวเปล่าถ้วย
เห็นไหม เสียงเขาประกาศ น่าจะได้ยินอยู่เนาะ
เสริมห้า กะเหลามะนาวตับข้าวถ้วยครับเสริมห้า
คนเยอะนะแต่ละวันร้านเนี้ยอร่อยอยู่
แล้วก็ข้าวขาหมูพิเศษครับเสริมห้า
แนะนำแนะนำ ใครผ่านไปผ่านมาแถวอนุสาวรีย์ชัย
ขาหมูพิเศษเสริมห้าเชิญเลยครับ
ใกล้ๆเนี่ยตรง อะไรอ่ะ ที่เป็นสถาบันติวเก่าเนี่ย เดอะเบนเก่าเนี่ย
ด้านในครับเชิญเลยครับ
เดินลงมาจากสะพานลอยของสกายวอล์ก อนุสาวรีย์ชัยแป๊บหนึ่งก็เดินมาอีกนิดนึงก็
ด้านในครับเชิญเลยครับ
ไม่กี่เมตรก็มาถึงตรงนี้เอง ตรง เขาขายตอนมันเย็นวันตอนเย็นๆนะประมาณห้าโมงก็เริ่มขายแล้วห้าโมงหกโมง แต่เขาเหมือนจะหยุดว่าวันหยุดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ของที่สามของเดือนอะไรเงี้ย ถ้าเผื่อผ่านมากินนะ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มาทักทายกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกินข้าวกันนะอย่าลืมกินข้าวดูแลรักษาสุขภาพ
ด้านในครับเชิญเลยครับก๋วยจั๊บข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวกรอบครับเชิญเลยครับ
นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ก็พักผ่อนทำกิจกรรมกับครอบครัวให้มีความสุข
ด้านในเลยครับ
ทำจิตใจให้ มีความสุขที่สุดผ่องใส มีเวลาก็ทำบุญ อาจจะไม่ต้องทำบุญที่วัดหรอกทำบุญกับพ่อกับแม่กับพระในบ้านของเรานี่แหละ
ด้านในครับเชิญเลยครับ
พระในบ้านพระอรหันต์ของเรานี่แหละใครที่ยังมีพ่อแม่อยู่ส่วนใครที่พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วก็สามารถที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านได้อะไรเงี้ยครับ ตามกำลัง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แล้วก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็จะเป็นบุญที่สุด ทำบาทหนึ่งแต่มีจิตใจที่ตั้งมั่นที่จะทำก็ถือว่าได้เต็มร้อยเหมือนกันนะครับผม โอเค ดูแลสุขภาพ กินข้าวให้อิ่ม นอนให้หลับ ดูแลสุขภาพออกกำลังกายบ้าง สามวันต่อสัปดาห์ เท่านั้นร่างกายก็จะ แข็งแรงสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ อย่างดีนะครับ แต่ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังต่อสู้อยู่กับชีวิต หรือ อยู่กับหลาย
ก๋วยจั๊บหมูกรอบไส้ไข่เลือกเอา
ๆ อย่างในตอนนี้นะครับ โลกเรามันก็ เป็นอย่างนี้แหละ
ก๋วยจั๊บหมูกรอบไส้ไข่เลือกเอาแล้วก็ข้าวหมูกรอบจานหนึ่งครับ
สุขบ้างทุกข์บ้าง เดี๋ยวก็ สุข สุขไม่ได้อยู่เสมอไปทุกข์ก็ไม่ได้อยู่เสมอไป
เสริมสอง ก๋วยจั๊บหมูกรอบไส้ไข่เลือกแล้วก็ข้าวหมูกรอบจานหนึ่งครับเสริมสอง
เพราะฉะนั้น ก็มีสุขบ้างทุกข์บ้างถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็น
เชิญเลยครับ
เป็นส่วนผสมที่จะทำให้ชีวิตของเรา
แล้วก็คากิเปล่าๆถุงหนึ่งครับโต๊ะห้า
แข็งแกร่ง และสามารถเดินก้าวไปสู่อนาคตที่
คากิเปล่าๆถุงหนึ่งครับโต๊ะห้า
ดีกว่าเดิมได้ในอนาคตเพราะฉะนั้น
เชิญเลยครับ
จงยิ้มรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีสิ่งร้าย
เชิญเลยครับ
สุขทุกข์ อย่างที่ผมบอกคือ มิกเซอร์ที่จะทำให้ชีวิตของเราเจอ ความแข็งแกร่งหรือ เป็นภูมิต้านทานให้กับร่างกายให้จิตใจให้สามารถเดินก้าวไปสู่อนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันแค่นี้เดี๋ยวไลฟ์หน้ามาเจอกันใหม่ขอบคุณที่รับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะแต่ลงคลิปสั้นบ้างเลยก็ เจอก็กดกดไลค์ให้หน่อย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบายนะ เจอกันใหม่ รักนะ จุ๊บๆ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาดูตอนนี้แล้วก็เข้ามาดูย้อนหลังนะครับ อย่าลืมทานข้าวกันนะ
ข้าวถ้วยครับเสริมสี่
อาหารสำคัญ
ข้าวเปล่าถ้วยครับเสริมสี่
มื้อเย็นก็ก็ต้องสำคัญนะ อาจจะไม่ต้องทานเยอะเหมือนตอนมื้อเช้ากับมื้อกลางวันก็ได้ ทานแต่ก็ต้องทานอ่ะ อย่างน้อยๆก็ผลไม้แหละเนาะ ทานผลไม้หน่อยก็ยังดีอะไรเงี้ย เพื่อให้ร่างกายหรือน้ำย่อยมันได้ย่อย อย่าลืมนะน้ำย่อยมัน อยู่ในกระเพาะเราอ่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พอมันไม่มีอะไรย่อยมันก็ย่อยผนังลำไส้เราก็ไม่สบายอีก
อาจจะว่านั้นได้ครับเชิญเลยครับ
นะ เป็นห่วง ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Walking Thai Trip นะครับ บ๊ายบาย
ด้านในครับเชิญเลยครับก๋วยจั๊บข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบครับเชิญเลยครับ